ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของพระเอกในช่องผมนะครับพี่เพลินน้ำเนาะนะครับ เป็นจังไหนเนาะนะครับโศกมัน นำตัวเลขของไอ้จุกเนี่ยบ่ ไอ้จุกให้งวดแรกเนาะนะครับบอกว่าอยากให้มีคนหูจักกับไอ้จุกอืมไอ้จุกให้มาหกแปดศูนย์ นะครับถ้าผู้ใดตัดลิ้นนะครับก็ คือสิมีโศกมีลาภนำอ่าท่านกุมารทองไอ้จุกเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันที่สองแอด มาตามต่อพีเพลินห้าสามแปด อ่าพีเพลินห้าสามแปดนี่ไม่ได้บอกเลขเลยห้าสามแปดนี่คือเอ่อที่เพื่อนบอกตั้งแต่งวดมันออกห้าแปดสามเนาะนะครับเพื่อนเอ่อแอดก็เลยตั้งฉายาว่าพีเพลินห้าสามแปดนะครับ งวดนั้นเพื่อนบอก ถือสามสามตัวนะครับแต่ว่ากับบ่ตรงนะครับก็ถือว่าเข่าเนาะนะครับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขไอจุกหกแปดศูนย์เลขผีพ่อใหญ่มาบอกนี่สามเจ็ดห้า เข่าคือกันสามตัวคือกันแต่ว่าไปอยู่เลขข้างหน้าเนาะนะครับอืมฉะนั้นมางวดวันที่สิบหกนี่นะครับแอดก็สิได้มาตาม อาพีเพลินนะครับตั้งแต่ตองวดเลย นะครับอืมถ้าอีกสองสามมือนี่เขาสิว่าอ่า พีเพลินเอาเลขผู้อื่นมาเว้าสร้างกระแสให้เจ้าของ อืมก็เลยว่าเอาตั้งแต่ต่องวดเลย <laughs> นะครับสิไปตรงเขาอีกบ่นะครับอืมอันนี้ก็เป็น อ่าไก่ตีเด้อผู้ใดอยากสิมาตีไก่น้ำเหล้า <laughs> เรื่องฝันฝันดีแท้นะครับแต่ว่านิยมเล่นอ่าเล่นไก่เนาะนะครับเลี้ยงไปขาย
เลี้ยงขาย
อ่าครับผม
ร้านเคยเลี้ยงขาย
อืม อ่า
นั่นไปอีกแล้วนั่น เฮ้ยที่มา
อ๋อใหญ่เนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่ไปดิน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นจะได้ส่งมานบ่
บ้านยังได้ก็ยังว่าซื้อศูนย์หกแปดเนาะบ่
ศูนย์หกแปด
มีแต่ศูนย์หกแปดสะอันแปดศูนย์บ่มีจักโตเว้ย
โอ
หมู่ว่าไปหม้ด
นะครับ
ลอตเตอรี่ซื้อสองใบบ่
ไอไอ ไอไอจุกมาอีกแล้ว
จุกมาเมื่อคืน
อ๋อของพ่อของพ่อใหญ่ก็มา
มากะ มา มาอยู่มากับพ่อตาเอากับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เนี่ยมาเลขเลขข้างหน้า
ครับมาข้างหน้า
ไอไอไอจุก
จุกนี่ให้หกศูนย์หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
ครับ
ผู้ใดตาเลนกับเอ่อตาเลนก็ถือว่าถึงเนาะ
เออก็ยังผมยังว่าอยู่นะว่าใครตัดเลนเอาเด้อใครตัดเลนอยู่เด้อว่า
อ่าก็ให้ตาเลน
เขาไม่ได้ห้ามว่าเด้
แต่ว่าโค้งสุดท้ายพี่ไปเล่นไปเอาบอกให้ผมเล่นหาสาม
ห้าสามแล้วเขาบอก
กับเก่าสี่
กับกับบ้านเลขที่ไม่เท่าผมนะว่ามันเคยออกแบบแบบนั้นเด้ว่า
เออ เออ
ว่าเรา เถื่อนหลังเดบอตัดแล้วให้ติดได้แค่เอฟซีเอ้ยว่านึกในใจอยู่ได้
อ่าบ่บ่ต้องไปเล่นเนาะ
มันคือ เขาไปต้องไปเดินมันดอก
อืม
เดี๋ยวเขาเสียน้อยใจนะเอฟซีน้อยใจเลยผมนึกในใจอยู่แล้วว่าเกี่ยวเขาผมนึกในใจอยู่ว่า
ครับ
เฮ้ยคือเป็นนิสันว่าวะ
เออ
อืม บัดนี้จุกมาขึ้นมากับพ่อใหญ่
อ่ามาอีกแล้ว
มาพ่อใหญ่พามาจุกกับพาพ่อใหญ่ส่วนกันส่วนกันไปกันมาอยู่
ครับ
มาสกิดผมนี่แหละสกิดผมว่า
อ่า
อยากฮู้บ่ว่า
ครับ
รถหกล้อคันนั้นจำได้บ่เขาว่าผมเลย
ครับ
จำได้บ่รถหกล้อทุบเสาอันประตูน่ะ
อ๋อหกล้อที่มาตำองค์
ตำองน่ะนะทุบ
ครับ
บัดนี้เอาไปจอดอยู่โรงงาน
อ่าคือไปจอดไกล
คนว่าไปจอดมันมีมองหันมันมีโรงงานเพราะผู้คนคนไปเฮ็ดอีหยังบ่รู้คือกัน
ครับ
คนว่า จะเห็นบ่จำได้บ่รถหกล้อคันนั้นน่ะ บัดนี้จอดไว้แล้วจังได้รถหกล้อแล่นออกหนีจากอาจุกอาจุกพาผมแล่นจนขึ้นให้ผมจับประตูข้างซ้ายเนาะกระโดดขึ้นอาจุกกระโดดเพิ่นนำบัดนี้
ครับ
เจ้าของโรงงานนั่นสิไล่ขาชุก
เป็นอย่าง
มันว่าอาจุกไปตามประตูโรงงานเขาห่างหมด
รถรถมันไหลนั่นบ่
รถมันแล่นมันเอง
รถมันแล่นไม่เร่ง
เออ
ห่วย
อาจุกคนว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเขาสิขาควายบอกอ๋อเขาบ่ขาดอกว่าเขาดีๆอ่ะ
ครับ
บัดนี้เท่านั้นขับรถไปอัมมาดักหน้าจุก ผมก็ยกมือไหว้จุกก็ยกมือไหว้เขาเลยบ่ขาเพิ่นว่า
ครับ
จังซั่นเสียให้เขาเด้เพิ่นว่า
อ้าว
อาจุกว่าบ่มีเงินเพิ่นว่า
ครับ
เออพ่อใหญ่เลยพ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่ต้องเสียดอกเดี๋ยวคุยให้ให้กันเองก็ได้ก็ฮู้จักกันอยู่ล่ะว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้จังได๋ประตูนั้นห่างหมดเลยประตูนั้น
ประตูเฮือนเขาอ่ะ
ประตูโรงงานเขา
ประตูโรงงานเขาน่ะ
เออสีเขาทาสีแดงไว้นำห่างหมดเลย
อืมอืม
บัดนี้ผมว่าห่วย อาจุกเฮ็ดจังไดนี่เขาสิให้ออกเมื่ออยู่บ่ พ่อใหญ่ว่าเมื่อว่า บ่ยากอาจุกว่าเดี๋ยวไปคุยเองมันอาจุกลงไปคุย คุยบัดนี้ประตูนั้นเปิดออกมาอาจุกหยิบ ทะเบียนเลข อันโรงงานเขาออกขึ้นมาเลยบ้านเลขที่โรงงานนั่นน่ะ
ครับ
ออกมาแท้แล่กระตะปลายนากระกระจุยกระจายเดินใส่กันกับทับกับทะเบียนอันปลายโรงงานเขาอยู่สิล่ะ
ครับ
อาจุกก็จับออกมาให้บัดนี้อาจุกจับมาให้ผมใบหนึ่งอาพออาจุกก็จับออกใบหนึ่งบัดนี้ จุกเราใส่ทะเบียนรถเฮาหกล้อคันนี้นั่นเด้เราอะอยู่น้ำเจ้าอะล่ะเอาตรงนั้นนี่อันนี้กับนี่เด้ของประตู โรงงานเขาเด้ว่าบ้านเลขที่เขาเหรอ
อืม
แล้วจุกเสียให้ตัวใดเอาทั้งสองเลยเราว่าจุกว่า
เอาสองสองเลย
จุกว่าเอาทั้งสองฝ่ายเลย
ทะเบียนรถกับเอ่อบ้านเลขที่เขาอ่ะ
เออ
บ้านเลขที่โรงงานเขาอ่ะ
บ้านที่โรงงานเขา
ห่วย
เอ้าอาจุกว่าเอาไปทั้งสองเลยเราว่าจับขึ้นใส่รถเลยเราว่าเดี๋ยวไปสอบให้เขาว่ามึงตื่นก่อนมึงตื่นคนยันเขาขาผมเนาะ
เออ เออ เออ
มีดดาบยาวขนาดนี้
โอ้
พอสิขาสองคนกับอาจุกพอไงว่าเขาบ่ขาดอก
ครับ
บอกเขาดีๆก็ได้เราว่าประตูละทางหมดเลย
เออ
ประตูนั่นรถแล่นต่ำ มันไปมันเองได้รถเนี่ย
เออ
โวกันอยู่ดีๆเลยโวกันอยู่ซีดีๆจอดรถยังซีแหละ จังได้แล่นไปสดประตูเขาห่างหมดเลยประตูประตูโรงงานเขาเว้ยเจ้าของมาดักทางไว้ที่บ้านนี้
อืม โอ้ย เออ
เขาก็ไงว่าเดี๋ยวเขาไปคุยเองคุยกับเขาฟังอยู่แต่ป่าจุกลงไปคุยอีก ผมแลนขึ้นไปเบรกก็เบรกก็บอยู่ต่ำเลยประตูนั้นห่างหมดเลยรถคันนั้น
เออ
แม่จุกก็ว่าจำได้บ่รถคันนี้เห็นบ่ตำองค์พ่อใหญ่นี่ <laughs> จำได้บ่คนว่า แต่รถหกล้อคันนี้ ทะเบียนมันบ่คือรถคันนั้นเด้ <laughs> รถคันนี้รถหกล้อทุกทุกเสาเนี่ยทุกเสาเขาที่สี่ต้นเห็นบ่รถหกล้อสองคันนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
คันนี้คันผมขับคันนั้นคันพ่อใหญ่ขับ
อืม
แต่คันคันผมขับเนี่ยตำประตูเขาน่ะประตูห่างหมดเลย
อืม อืม
ประตูโรงงานเขาน่ะ
ครับ
โอ้ย มันแม่นบ่น้อจุกว่า ต้นสะดุ้งว่าเมียผมถามมาเป็นหยังเขา จอละเมอให้ยังผมบ่ได้ละเมอก็คอยวอเลขนี่เลขกายจุกนี่ นี่เด้
ใช่ ครับ
เออห้วย มันสิออกอยู่บ่จุกอย่าตัวอย่าตัวได้จุกเด้อตัวเข้าขาควายเลยได้จุก เขาบีบคอควายตายเลยเด้
เออเออเออ
เราเราพ่อใหญ่ล่ะถามว่าพ่อใหญ่สิให้หรือบ่ให้พ่อใหญ่ว่าให้อาจุกไปก่อน อาจุกมันกำลังดังเราว่า
อ๋อจุกกำลังดัง
อาจุกมันอยากดังแห้งมันว่าอาจุก
อาจุกอยากดัง
อาจุกอยากดังแห้งนี่มันห่าวมันมันว่า
อ่า อ่ามันเห่า
พอดูกันได้สองคนเด้ผมก็นั่งฟังอยู่เด้เขาบอกกัน
อ่า
เอาสันอาจุกอาจุกแล้วปลายนี่เด้เอาขึ้นแม่งทั้งสองเลยอาจุกวางสัน <laughs> อาจุกแบกขึ้นใส่ทั้งสองเลยนี่
อ่า ครับ
ทะเบียนรถคันนั้น ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
อีกบ้านเลขที่เขา
อันบ้านเลขที่ตัวนั้น หก แปดเจ็ด
ไว้อันเดียวกันตัวนี้
อันเดียวกันแล้วเนาะทะเบียนรถคันนั้นหกแปดเจ็ด
เออทะเบียนศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ไอ้บ้านเลขที่โรงงานเขาเนี่ย
ใบที่โรงงานนี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
เอา
หกล้อคันนั้นมันมีมีอย่างตัวนี้มันเป็นมันเป็นศูนย์เก่าได้อยู่ข้างหน้านั่นเห็นว่าเห็นบอกทะเบียนมันทะเบียนรถหกล้อ
อ๋อข้างหน้า
ข้างหน้ามันมันมีตัวตัวทหารอยู่ตรงนี้นี่ตัวทหารมันอยู่ตรงนี้นี่ทหารอยู่นี่แล้วก็ตัวนี้มันเป็นศูนย์เก่าอย่างรถเออ
เออ ศูนย์เก้า อ๋อข้างหน้ามันน่ะ
เออ
มันมันเป็นของกรุงเทพบ่
กรุงเทพมันเป็นทอทหารได้ทะเบียนมัน
อ
เออรถหกืล้อ
ม ก็ก็สิเป็นศูนย์เก้า
เออ
ทอทหาร
เป็น ทอทหารศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ทอทหารแล้วก็หกแปดเจ็ดหนึ่งสี่นะ
อ๋อ
เออสี่
เอาเอาเอาศูนย์เก่าเนาะ
เออ
อีกหางหนึ่ง
เออเอออย่างสี่ละนี่มันมันเป็นทอทหารอย่างสี่
อืม เดี๋ยวถ้าถ้าเขียนให้มันเต็มเต็มก็คือ
เออ
ศูนย์
เก้า
เก้า ทอทหาร
ทอทหาร
อืมแล้วก็หกแปดเจ็ด
อืม หกแปดเจ็ด เออเออจังสี่เออนี่จังสี่ละ
เอา เอ อลักษณะลักษณะอยู่จังสี่แม่นบ่
เออนี่เออเออลักษณะนี่ละเออนี่ทะเบียนเขานี่
อืมอืม
แต่ผมแบกขึ้นเนาะจุกให้แบกขึ้นเนาะจับเธอเบิ้งเนาะทะเลทะเลอยู่เนาะ
อ๋อ
เออ
อื
บอกเฮ้ยอาจุกมันสิออกมาบอกเออนะคนว่า
ม
อย่าปากนะมา
อย่าปาก
เออผมให้เฮ็ดกับเฮ็ดโลดหน้าเราอะ
อืม
มาแต่งโตโก้นำเด้จุก
ยุบบ่
เออแต่งโก้ขนาดโก้ขนาดเลย
อ๋อ
พอใหญ่พอจนพอใหญ่ว่า โอ้ยหมอนี่หาวมันหาวกันหน่อยหมอนี่มันหาวกันหน่อย
มันห่าว อาจุกำลังห่าว
กำลังหาวกันหน่อย
ว่าเลข
โอ้เพิ่นเพิ่นใส่เพิ่นใส่ลูกประคำเต็มคอเลยเด้
เลขเพิ่นเขาเด้ บ่
เออ
โอ
เขามั้ดผมอยู่นี่รู้เพิ่นหาวกันว่าแต่งตัวอย่างโกรูปรอรูปรอคักแห้งชุดนี้วะ
รูปล่อรูปล่อยังคัก โอ้
วันวันนั้นบ่ได้ชุดบ่แห้งเด้สะพายเป้เด้เป้ย่ำพระเด้เขาเหลืองๆเด้
อ่า
มาตอนที่บอกหกแปดศูนย์
บอกบอกหกแปดศูนย์น่ะ
<laughs> มาชุดนี้แต่งตัวบักรอเลย
มา มาให้หกแปดศูนย์ถึงนี่แต่งตัวแบบรอเลย
โอ้รอเลยว่ะ
นะครับอืมก็เป็นเป็นเป็นเลขเนาะนะครับของ
นี่เด้อพี่น้อง ครับเป็นเลขนี่
พี่เพลินนะครับถ้าเบิ่งว่างวดนี้สิไปซ้ำเลขผู้อื่นเขาอีกบ่
โอ้ย
ให้ตั้งแต่ตอนงวดปานนี้
ให้ตองวดปานนี้คันซ้ำกับจักเสวาจังใดเนาะ
อ่ากะกะถือว่าคนเฮาฝันอ่าตรงกัน
มันตรงกันเนาะ
ครับอืมอ่ายกขึ้นอีกหน่อยนึงอ่านะครับ นี่ตามตามคำบอกของพี่เพลินว่าอ่าทะเบียนรถนี่คือจะมีศูนย์เก้า
ครับ
ทอทหาร
ครับ
แล้วก็หกแปดเจ็ดเขียนให้แบบนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับอ่าทะเบียน อ่า
รถ
ศูนย์แปดเจ็ด เป็นหืมเขียนผิดป่ะนี่
ไอ้
เขียนผิดได้พี่พี่นี่
ตัวตัวนี้นี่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 ตัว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 นี้เป็นบ้านเลขที่นี่นี่บ้านเลขที่
เออนั่นแหละตัวนี้มันต้องศูนย์แปดเจ็ดแม่นบ่นี่
ตัว ตัวนี้ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดนี่ตัวนี้นี่ตรงนู้นนี่นี่ทะเบียนรถเขาเป็นผิดว่ะ
เออต้องมาอยู่นี้โอ้ยเขียนผิดเห็นบ่ เขียนทะเบียนรถเป็นผิดอืม
ไหมวะ ตัวนี้บ้านเลขที่เขาโรงงานเขานี่นี่
อืมเห็นบ่
นี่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  อ่ะตัวนี้ตัวนี้ของรถเขานี่ตัวนี้รถเขา
อ่าจับกระดาษไว้เดี๋ยวมันสิสิเคลื่อนเอาไอ้ไอ้ไอ้นี่ขอขอเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเอาเอาเป็นศูนย์
เอาเอาเอา เอา เขาเปลี่ยนเป็นศูนย์เอ
เอ
อนี่นี่นี่
อเอาเป็นศูนย์แปดเจ็ด
ตัวนี้บ้านเลขที่เขานี่
ไอ้นี่บ้านเลขที่โรงงานเขาเออนั่นเห็นบ่เฮ้ยแล้วมันสิมา
โรงงานเขานี่ที่อาจุกชน
หกแปดเจ็ดหรอบ่
จากเหลียว
เขียนผิด
จากเหลียวคือวันนั้นเห็นบอกเจ้าว่า
เออ
สูเขียนยังเขียนแปดศูนย์หน่อยบอกเขียนผิดไปผิดมามันเขียนทึกแล้วตัวนั้นน่ะ
เออ แมน แมน
เออแปดศูนย์น่ะ
อืม ครับอืมก็
แปดศูนย์ศูนย์แปดน่ะ
ไอ้นี่ก็เป็นตองวดเลยเนาะนะครับถ้ามันเป็นโค้งสุดท้ายอีหยัง
ครับ
ก็ค่อยว่า
ครับผม
นะครับอืม
ครับ
นะครับก็ ขอให้ทุกท่านผู้ชมนะครับที่ เบิ่งคลิปนี้ก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เพราะว่าผมกับพี่เพลินนะครับก็ หาตัวเลขนะครับเพื่อให้ท่านใส่เป็นแนวทางสีพิษสีถือก็อย่าว่ากันนะครับแล้วแต่ความมักความชื่นชอบของท่านผู้ชมนะครับมักจังค่อยจัด
บ่มัก
คัดกะจังค่อยผ่านเนาะนะครับ
แมนแมนครับ
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพลินนะครับอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับมันมันเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟซีเอ้ยทางโคราชทางไหนกันแล้วแต่นี่
อืม อ่า
เบิ่งเอาเด้อ
เอาเบอร์โทรเลยเบอร์โทรเลย
อย่าว่า เบอร์โทรก็เขียนให้เขาก็ได้เออเขียนก่อน
เอ อเดี๋ยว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  อ่าเขียนเขียนเบอร์โทรเบอร์ยังก็
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สองศูนย์เก้าสี่
สองศูนย์เก้าสี่
นี่นี่ที่เขาว่าเจ้าว่าเออก็ดีแท้เลยตัวนี้เบอร์ตัวนี้เออ
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ลินก็อยากออก อากาศคือไอ้หมอจุกหน่อยไอ้นี่เบอร์โทรของพี่พิลินเด้อท่านผู้ชม
หมอจุก ครับ
เออนะครับถ้าสนใจสิสอบถามอีหยังเพิ่นก็โทรมาได้
โทรมาได้ครับโทรมาได้ครับ
เอ่อซุมืออ่าแล้วแล้วหน้าแล้วล่ะ
ครับ
เออนะครับครับผมขอบคุณอีกเทื่อนึงครับพี่พิลินครับผมสวัสัดีครับสวัสดีครับ
คร บขอบคุณครับมันมันสดๆมันมาได้ เอฟ ซี เด้อ
ครับ